สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญรุ่นลายเซ็น หลวงพ่อหน่าย วัดบ้านแจ้ง จังหวัดอยุธยา เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายครึ่งองค์นะครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อหน่าย ส่วนด้านหลังมียันอักขระตรงกลาง เขียนว่ารุ่นลายเซ็น เหรียญนี้ออกบูชา วัดเสาธงเก่า จังหวัดอยุธยา ขออนุญาตหลวงพ่อหน่ายจัดสร้าง เหรียญนี้สร้างปี 2520 หลวงพ่อหน่าย ท่านเป็นเกจิอาจารย์ดัง ยุค 2500 มีเรื่องเล่าว่า พ่อฟ้อนดีสว่าง ว่าพ่อฟ้อน ได้พาหลวงพ่อหน่าย ไปเรียนกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ในขณะนั้น ท่านยังเป็นสามเณรอยู่ ภายหลังหลวงพ่อจบการศึกษาปีที่ 4 ท่านจึงได้บรรพชาเป็นสามเณร ตอนอายุ 12 ปี และจึงได้บวชเมื่ออายุครบบวช เป็นพระภิกษุ หลังจากบวชแล้ว ได้ไปศึกษาวิชาจากพระอาจารย์ย่ามแดง ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อท่านจำพรรษาที่วัดบ้านแจ้ง ท่านก็มักไปปฏิบัติธรรม ภายในป่าช้าของวัดเสมอ ภายหลัง ท่านว่างเว้นการสัก ทั้งสักยันต์น้ำหมึกและน้ำมัน ให้แก่ผู้ศรัทธา ซึ่งยันต์ที่ท่านสักนั้นเข้มขลังมาก ต่างเป็นที่กล่าวขานถึงความคงกระพันชาตรีอย่างสูง หลวงพ่อหน่าย มีลูกศิษย์ที่ท่านได้ครอบครูให้ มีอยู่3คน คือลุงแหวง อาจารย์ประเวศ และคงเอียด อาจารย์พิมพ์ เจ้าอาวาสวัดพฤกษวรรณ จังหวัดพิจิตร ตอนนี้ที่ทราบ ลุงแหวงเสียไปแล้วหลายปี ส่วนอีกท่านเรียนวิชาสายนี้คือพระอาจารย์กบ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อหน่าย วัตถุมงคลของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ พระเครื่อง และตะกรุด แต่ที่จะโด่งดังคือเครื่องรางจิ้งจก มีประสบการณ์มากมาย วันนี้ก็พามาชมเหรียญรุ่นลายเซ็น หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง ออกบูชาวัดเสาธงเก่า อำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ